สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ วันนี้ขออนุญาตเป็นสีแดงกับผ้าคาดผมช่วงคริสต์มาส อันนี้เราถักเองนะคะ ใครที่ชอบงานฝีมือ ก็ไปลองฝึกหัดถักดูนะ การใช้ชีวิตในต่างแดนมันก็เรียกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหงาแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีกิจกรรม แล้วก็วางแผนในการที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ อันนี้เป็นหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้คุณสามารถมีสมาธิแล้วก็ผ่อนคลายนะ วันนี้มาผ่อนคลายกับผ้าคาดผมสวยๆ แล้วก็มาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์เนาะ อยู่ที่นี่ก็สิบปีกว่าแล้วนะคะ วันนี้ก็มาตกผลึก เรื่องที่คนเยอรมันที่เขาไม่ชอบมากๆเลย อันนี้คือใครไม่รู้นี่คุณอาจจะโดนเทหรือคุณอาจจะโดนเขายกเลิก ยกเลิกการที่จะไปต่อนะ อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เราก็มาแชร์แล้วก็บอกต่อเกือบมาหลายรอบแล้ว ในสิ่งทั้งหมดที่เราจะพูดมาเนี่ย มัน มันอันตรายกับตัวเราเองกับสาวๆด้วยนะ สิ่งที่ควรระวัง หนึ่ง การเรื่อง เรื่องของการถามเงินเดือน อ้าว ทำไมอะ ถามไม่ได้เหรอ ก็คนไทยเป็นเรื่องปกติไง แต่ว่าถ้าคุณมาอยู่เยอรมัน มาอยู่ในประเทศเยอรมัน ห้าม เขาซีเรียสมาก ห้ามถามเรื่องเงินเดือน แต่ถ้าเขาจะบอกเองก็โอเคนะ มันเป็นการแบบเสียมารยาท แล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีกับเรา อันนี้จงรู้ไว้เลยนะ ห้ามถามเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน สามีเราเอง เอาทำไมอะ ก็เปิดใจรักกันจะแต่งงานกันแล้วก็อยากรู้ทุกเรื่อง มันก็รู้ได้ แต่ว่าไม่ใช่เริ่มแรก ต้องระวังเลยนะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง เขาก็ไม่ค่อยชอบด้วย เราก็จริงๆเรื่องธรรมดาแต่ <laughs> ถามเรื่องอายุ อย่าไปถามเขานะ เขาไม่ชอบ มันเป็นการเสียมารยาท แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบจริงๆ ในการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เราก็เลยเออว่ะ เขาก็ไม่ค่อยคุยกันเรื่องนี้เนาะ แต่บางทีเราก็ลืมตัวแบบ จะ จะพูดกับเขาว่าเขาอายุเยอะกว่าเราหรือเด็กกว่าเรา เราจะได้เรียกเขาถูก ถ้าอายุเยอะเนี่ย สรรพนามเนี่ยก็จะเรียกเขาว่า ใช้แทนว่า ซี ซี ถ้าใครมาเรียนเยอรมันนะ มันก็จะต้องมีแบบนี้อีก ถ้าเกิดเด็กกว่าเรา เราหรือรุ่นเดียวกันจะเรียกว่า ดู หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเรียนรู้อันนี้ไปด้วย มา มาแรกๆเราก็ไม่รู้เรื่องไปนั่นแหละ ตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้ว เราอยากให้คนที่มาจะได้ไม่ทำผิดนะ อันที่สาม คือเรื่องของการทานอาหารบนโต๊ะอาหารเนี่ย มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยนะ ถ้าคุณมาแรกๆ แล้วถ้าคุณมีแบบผัวรวยๆอย่างเงี้ย เออ มีคนผัวรวยๆ แล้วก็มีญาติพี่น้องเขาเยอะๆเนี่ย เครียดนะ ใครไม่เคยรวยเนี่ย เรื่องเนี้ยเครียด คนไม่เคยรวยเนี่ย แล้วมาได้ผัวรวยเนี่ย แล้วมีเขามีเอ่อญาติพี่น้องรวยๆเนี่ยคุณเครียดนะ ถ้าเป็นเราเราก็เครียด แค่เรื่องบนโต๊ะอาหารเนี่ย ถ้าไม่รู้นี่คือแบบ เขาอาจจะ ตะเพิดคุณกลับเลยนะ ก็คือเราห้ามลุกก่อน ถ้าเกิดคนเขายังทานอาหารไม่อิ่มเนี่ย โอ้ข้อนี้เราเราทำไม่ได้หรอก คนไทยอย่างที่บอก ฉันกินนึก จะมารอให้คนมองแล้วให้ฉันกินเร็วและให้อิ่มพร้อมกันเนี่ย ข้อนี้คือเราไม่ได้ ดีนะเราไม่ได้ไปมีแบบผัวรวยๆ แล้วก็ไปนั่งโต๊ะอาหารหรูๆ แล้วก็คนอื่นต้องมาจับจ้องมองเราเนี่ย โอ้ยอันนี้ไม่เอาเลย อันนี้คิดว่าน่าจะได้เลิกกันไปนานแล้วแหละนะคะ อันนี้ก็ดีที่เราได้แบบ คนธรรมดานะ ส่วนข้อที่สี่ อันนี้ อันนี้ <laughs> ข้อที่สี่นี้ อย่างที่เราเคยแชร์มาแล้ว มันอาจจะบอกเลิกกันได้เลยนะ เรื่องการถ่ายรูป เออ แค่การถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสในประเทศเยอรมันเลย ซีเรียสจริงๆ คือบางทีเราเราไม่ได้แบบจะเอาไปทำโซเชียลหรืออะไร บางทีเราอยากจะถ่ายรูปลูกเราอย่างเงี้ย สมมุติว่าลูก อันเนี้ยประสบการณ์โดยตรง ไปที่โรงเรียนจะไปรับลูก ลูกเรียนพิเศษคือเรียนสปอร์ต ก็จะเป็นเหมือนวอลเลย์บอล เขาเรียกว่าเบสบอล นะคะ เด็กๆเขาก็เรียนประมาณสิบกว่าคน แม่ก็เป็นครั้งแรกที่แม่ไปดูลูกไง ก็อยากจะแบบ อ๋อ อย่างนี้เลยอยากจะถ่ายรูปลูก แต่ว่า คุณครูบอกให้ลูกชาย วิ่งมาหาบอก มาม่า มาม่า เขาห้ามถ่ายรูปนะแม่ ห้ามถ่ายรูปลงโซเชียล เออ เรา เราก็เข้าใจนะ คือเราก็ตั้งใจจะถ่ายแค่รูปลูกเราเนาะ แต่เรา โอ โอเค แม่ไม่ได้ลง แม่ถ่ายแค่รูปหนู อืม โอเคครับ เขาก็วิ่งไปหาคุณครู อันนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ โอ้โห อันตรายสุดๆ การถ่ายรูปต้องขออนุญาต ไม่ว่าจะเป็นลูกตัวเอง สามีตัวเองเนี่ย สามีตัวเองเนี่ยตัวดีเลยนะ แต่เราก็ถ่ายแบบมึนๆ อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเขาว่าเราก็ค่อยไปลบ มันจะอะไรนักหนากับชีวิต แต่มันเป็นสิ่งที่มันซีเรียสของคนเยอรมันนะ เนาะ แล้วก็อันที่ห้านี่ก็เป็นเรื่องที่ เขาไม่ชอบ การเข้าไปดูในห้องนอนของเขาเนี่ย เวลาเขาไปบ้าน เวลาเราไปบ้านเขาเนี่ย หรือเขามาบ้านเราเนี่ย แล้วเราก็สมมุติ สมมุติเราก็ไป เอ่อ งานทำความสะอาดอย่างเงี้ย เรา เราก็อย่างที่บอกคุณลุงคุณป้า เราก็ไปทำนะ แรกๆเราก็ไม่รู้ เราก็ขอดูห้องนู่นนี่นั่น ห้องนอนก็ขอดู แต่ตอนนี้คือมัน มันทำแบบนั้นไม่ได้ เขาถึงได้บอกว่าเราต้องทำผิดก่อนทำถูก มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไป เอ่อ โทษตัวเองจน เอ่อ อะไรอะ ไม่ต้องไปลงโทษตัวเองขนาดนั้น คนเราก็ผิดพลาดได้ ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผิดมาทั้งหมดแหละ อยู่มาสิบปีแล้ว เราก็อยากให้ใครที่กำลังจะ มาใช้ชีวิตหรือกำลังจะ วีซ่าเยี่ยมเยียนหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วง โปรโมชั่นในช่วงที่เรา มาเนี่ย คือเราห้ามทำสิ่งต่อไปนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย พูดมาทั้งหมดนี้ นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เออ เขา ห้ามเลยห้องนอน หรือจะไปหาลูกในห้องนอนหาผัวอะไรเงี้ย ต้องเคาะประตูก่อน เนาะ แล้วเขาจะบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวเขาก็จะขอแยกห้องนอนอีกนะ ถ้ามาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือน เอ่อ แรก ๆ ที่มานะ อุ๊ย หลายรอบแล้ว เกือบแล้ว เกือบ เกือบ ดีนะมันเกือบ ไม่งั้นนะ กิ้ว นะ เพราะว่าเราเองบางทีเราก็ มันเป็นสไตล์ของเราที่เราชอบ ที่มาใช้ชีวิตกับเขา เราเห็นแล้วล่ะว่าเขาใช้ชีวิตแบบง่าย ๆ อะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นพิธีรีตรอง หรือแบบมีเครือญาติที่ร่ำรวยมหาเศรษฐี อะไรเงี้ย แล้วมีแบบธรรมดา ๆ ที่เราใฝ่ฝันเอาไว้ อย่างมีบ้านหลังเล็ก ๆ เออ เก่า ๆ ก็ช่วยกันซ่อมแซมไป คือใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วก็มีสวนให้เราได้ไปผ่อนคลายเวลาแบบ ไม่อยากเห็นหน้าเขา อะไรเงี้ย เราก็ไปนั่งในสวน ไปปลูกพริก ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ในสวน ทำความสะอาดสวน นั่งเล่น ปิ้งย่างในสวนเล็ก ๆ ของเรา อันเนี้ย อันนี้สิ่งที่เราชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุป เอ่อ สิ่งที่คนเยอรมันเขาไม่ชอบเลย แล้วเราอยู่มา สิบ ปีแล้ว มันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ พอโดนมากับตัวแล้วมันก็มีเกือบ เกือบ เกือบจะเลิกกันไปหลายรอบนะคะ ก็คือ หนึ่ง การถามเรื่องเงินเดือนเราจะไม่ถาม สอง การถามเรื่องอายุเราก็จะไม่ถาม สาม การกินข้าวบนโต๊ะอาหารนี่ต้องรอให้ทุกคนอิ่มก่อนแล้วเราค่อยลุกนะ แล้วก็ สี่ การถ่ายรูปภาพต้องขออนุญาตก่อน ไม่ว่าจะนั่งในกลุ่มโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องขออนุญาตก่อน อ่า ห้า ก็คือการที่จะเข้าไปในห้องนอนหรืออะไรเงี้ยต้องขออนุญาตก่อน ไม่ว่าจะห้องนอนหรือ กระเป๋าเงินของเขาหรือโทรศัพท์ของเขาเนี่ย อย่าไปยุ่ง อันนี้คืออันตรายสุดขีด แล้วก็พูดสรุปมาทั้งหมดแล้วก็พูดนิดนึง มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามาแชร์เอาไว้อะ เป็นเรื่องที่ เอ่อ ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะ จากการที่เขารักกันดีแล้วเขามาใช้ชีวิตกับสามีฝรั่ง เขาบอกว่าตอนแรกก็รักกันดีนะ จูบตอนเช้า จูบตอนเย็นก่อนนอนหรืออะไรเงี้ย พอผู้หญิงคนเนี้ยไปรื้อกระเป๋าเขาแล้วก็ไปหยิบโทรศัพท์เขามาดูอะไรแค่นั้นน่ะ พอเขารู้แค่นั้นน่ะ คือเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไม่เคยจูบไม่สนใจไม่อะไรผู้หญิงคนนี้เลย แล้วเขาก็มาเรียกว่ามา เอ่อ มาแชร์บอกว่ามันเป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ เพราะฉะนั้นเราอย่ามองข้ามประสบการณ์ สิบ ปีที่เราอยู่ที่เนี่ย ก็มันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ และเพื่อนสาวของเราที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยกันนะ เราก็อยากจะบอกสิ่งดีๆที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วนะ ก็คงจะมีประโยชน์แล้วก็เราไปปรับปรุงระวังตัวนะคะ แล้วก็ใครจะมาใช้ชีวิตในต่างแดนนะ อันนี้ผ้าคาดผมคริสต์มาสเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีวิธีการถักทุกอย่างที่ปุ๊กกี้ใส่ อันนี้ถักเองหมดเลยนะคะ อยู่ในช่องปุ๊กกี้คอลเลกชันก็ไปลองฝึกถักดูนะคะ ใครถักไม่ได้เราจะเริ่มต้นแบบง่ายๆเลยนะคะ เอาไว้ให้คุณมาแก้เหงาในต่างแดนเราจะได้ไม่เป็นโรคซึมเศร้า เราจะบอกว่าสิ่งที่เราแชร์มาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่เดี๋ยวมันจะมีอีกเยอะ มีอีกเยอะมาก อย่าบอกว่าชีวิตในต่างแดนเอ่อจะเป็นชีวิตที่สวยหรูศิวิไลเลิศหรู perfect มันไม่จริงค่ะ อืม คนใครที่รู้ว่ามันไม่จริงคือตัวเราเอง เราจะโกหกตัวเราเองไม่ได้ แต่เราอาจจะไปเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ แชร์ภาพที่สวยงาม อีกมุมหนึ่งคนเรามันมีสองด้านอยู่แล้ว มีด้านมืดกับด้านขาว นะคะ เพราะฉะนั้นเราจงใช้ชีวิตอย่าง ระมัดระวังตัวนะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Auf Wiedersehen. Tschüss.